รัสเซียงัดเทอร์โมบาริก TOS-วัน เอ ถล่มซูมี-คาร์คอฟยึดกว่า สามสิบ ตารางกิโลเมตร วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มาเก็บตกการประชุมนาโต้กันค่ะ เขาจัด สอง วันนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดือนนี้วันนี้จบแล้วค่ะ เขาจัดที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ยุโรปหลายคนนะคะ ผู้นำเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนชัดเจน ต่อบทบาทการพัฒนาด้านการทหารที่สำคัญไม่หยิบวาระสนับสนุนยูเครนมาเป็นประเด็นแรกสุดเหมือนที่ผ่านมา และมีการพูดคุยถึงสถานการณ์ศึกอิสราเอลกับอิหร่านอย่างกว้างขวาง เมื่อทรัมป์เข้าร่วมประชุม ท่าทีตัวตึงของยุโรปนะคะมีใครบ้าง คนแรกเลย เอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส เขาบอกว่าถึงเวลาที่ยุโรปไม่ควรถูกกำหนดอนาคตด้านความมั่นคงจากการเมืองในวอชิงตัน กล้าเนาะต้องการเป็นอิสระจากวอชิงตันว่างั้น ขณะที่ฟรีดริช เมิร์ซ นายกรัฐมนตรีเยอรมนีนะคะ คนใหม่ร้อนๆล่าสุดไม่กี่เดือน กล่าวอย่างตรงไปตรงมา บอกว่าพันธมิตรจะยังคงมีความหมายก็ต่อเมื่อเราทุกคนเชื่อมั่นในคำมั่นสัญญาเดียวกัน แซะค่ะ แซะทรัมป์ แซะสหรัฐ ทำไมล่ะ ก็เพราะทรัมป์ไม่กล่าวปฏิเสธตรงๆหรือรับปากตรงๆ กับการส่งทหารเข้าร่วมกับนาโต้หากเกิดเผชิญหน้ากับรัสเซีย เพราะว่าจะเห็นท่าทีของฝั่งยุโรปนะคะ เอ่อ จะว่าเป็น อี ยู จะว่าเป็นนาโต้ก็ซ้อนๆกันอยู่ จะมีท่าทีก้าวร้าวมาก จะต้องถล่มรัสเซียให้ได้ จะต้องทำลายรัสเซียให้ได้ เพราะรัสเซียเป็นภัยความมั่นคง ดูเหมือนว่ายังไม่มีแถลงการณ์ที่ระบุตำหนิหรือวิพากษ์วิจารณ์รัสเซียเหมือนที่เคยนะคะ และการที่ทรัมป์เลี่ยงจะให้คำตอบเรื่องที่ถือเป็นหัวใจของพันธะร่วมของนาโต้นั่นก็คือมาตราห้า ใครมารุกรานหรือละเมิดต่อสมาชิกนาโต้สมาชิกอื่นๆต้องเข้ามารุมช่วยทันที แต่ทรัมป์กลับบ่ายเบี่ยง เขาบอกว่ามันเพียงพอที่จะทำให้ยุโรปจะต้องเริ่มหาแนวทางพึ่งตัวเองป้องกันตัวเองอย่างจริงจัง แล้วก็มีท่าทีสงสัยในพันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกา แต่ว่าไปแล้วเรื่องนี้ต้องอยู่กันยาวๆนะคะ ทรัมป์อาจจะคิดอย่างหนึ่ง แต่อีลิทที่ชักใหญ่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลสหรัฐนั้นอาจจะคิดไม่เหมือนทรัมป์ก็ได้ ขณะที่คู่ปรปักษ์ต่อรัสเซียอย่างนาโต้ยังคงสารวนอยู่นะคะ เอาไงดี บอกว่าจะพัฒนางบประมาณเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ว่ามันจะเริ่มต้นแต่ตอนนี้แล้วจะไปรบกับรัสเซียเมื่อไหร่ บางประเทศตอนนี้ก็ไม่ยอมร่วมมือที่จะคว่ำบาตรรัสเซียอีกนะคะ ของเก่าก็ไม่เอาแล้วมาตรการใหม่รอบที่สิบหกก็ไม่ร่วม ทางด้านรัสเซียก็เลยเดินหน้าบุกเอาบุกเอาสิคะลุยลูกเดียวกองทัพรัสเซียล่าสุดนี้โจมตีศูนย์ฝึกทหารยูเครนในซูมีเมื่อวานนี้ก็ได้รายงานไปนะคะถล่มภูมิภาคเคียฟเป็นหลักแต่ว่าก็แถมไปที่ซูมีด้วยถล่มด้วยขีปนาวุธอิสกันเดอร์ตามรายงานของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะกองกำลังติดอาวุธของยูเครนร้อยนายเชียวนะ และยุทโธปกรณ์ทางทหารของยูเครนถึงสิบสี่หน่วย รวมถึงอุปกรณ์ที่ผลิตในตะวันตกถูกกำจัดที่ซูมีนะคะสำเร็จราบพนาศูนย์มีการโจมตีคลังกระสุนอุตสาหกรรมทางทหารของยูเครนในเคียฟโครงสร้างพื้นฐานสนามบินทหารและเป้าหมายอื่นๆดำเนินการโดยใช้ขีปนาวุธที่ความแม่นยำสูงและกองทัพโดรนจะอะไรถ้าไม่ใช่อิสกันเดอร์สำหรับเคียฟนะคะและก็กองทัพโดรนที่ซูมีก็เช่นกันกระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังเปิดเผยอีกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กองรบก็คือหน่วย center หน่วยกลางของรัสเซียได้จำกัดทหารยูเครนไปแล้วห้าร้อยสามสิบนายแค่ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นก็คือวันอาทิตย์ต่อวันจันทร์นะคะโดยไปถึงชายแดนด้านตะวันตกของสาธารณรัฐประชาชนโดเนสคือบุกใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับโดเนสโดเนสลูฮันส์นี่แหละที่รัสเซียเขาเรียกดอนบาสก็ใกล้เป้าหมายเต็มทีที่จะผลักดันทหารเคียฟให้ออกจากภูมิภาคสำคัญนี้ทั้งหมดนะคะคือดอนบาสซึ่งก็เท่ากับบรรลุเป้าหมายหลักของการเปิดปฏิบัติการทางทหารพิเศษตอนนี้มันยืดเยื้อมาสามปีกว่าจะย่างเข้าปีที่สี่แล้วนะคะดมิทรีเพสคอฟโฆษกเครมลินออกมาให้สัมภาษณ์สื่อค่ะระบุว่าเป้าหมายเพื่อสร้างเขตกันชนมีการบุกโจมตีของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคดนิโปรเปตรอฟด้วยถือเป็นส่วนหนึ่งของงานสร้างเขตกันชนหรือไม่นอกเหนือไปจากซูมีคาคอฟให้นักข่าวไปถามกระทรวงกลาโหมรัสเซียแทนนี่ก็เหมือนส่งสัญญาณในๆนะคะว่าจะไม่ใช่แค่ซูมีและคาคอฟที่จะถือเป็นเขตกันชนของรัสเซียที่จริงแล้วรัสเซียอาจไม่ถือว่าเดเนโปเปตรอฟเป็นเขตกันชนก็ได้เพราะอาจจะ รวมเข้ากับรัสเซียเหมือนสี่ภูมิภาคนั้นถ้าปล่อยเวลาทอดยาวไปนานๆโดยไม่มีการเจรจารัสเซียก็บุกไปเรื่อยสิคะจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายทางทหารที่จริงในทางยุทธศาสตร์พอยุทธวิทยาอาจจะมีพลาดแต่ยุทธศาสตร์ได้เดินหน้ามาจนถึงทุกวันนี้บรรลุเป้าหมายในขั้นต้นแล้วที่จริงเดเนโปเปตรอฟนี่เป็น เขตที่มีคนพูดภาษารัสเซียจำนวนมากนะคะ คนส่วนใหญ่ด้วย แต่ถูกห้ามพูด ถือว่าผิดกฎหมาย ถูกปรับ ถูกจับด้วย ที่จริงที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในประวัติศาสตร์ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นั่นก็คือส่วนใหญ่ในยูเครนก็คือดินแดนของสหภาพโซเวียตเก่านั่นเอง การโจมตีซูมีและคาคอฟอย่างหนักเพื่อปูทางสู่การบุกกรุงเคียฟในจังหวะเวลาที่เหมาะสมเป็นไปได้ เมื่อปฏิบัติการทางทหารพิเศษเริ่มขึ้นเมื่อสามปีก่อนนะคะ รัสเซียสามารถบุกถึงกรุงเคียฟได้ไม่ยาก ซึ่งหากเกิดการปิดจ็อบมันก็ต้องบุกภาคพื้นดินค่ะ โปรดสังเกตว่าระยะสัปดาห์นี้ รัสเซียเลือกโจมตีเป็นจุดๆนะคะ ไม่ปูพรมเหมือนสัปดาห์ก่อน วันจันทร์เป็นคิวของภูมิภาคเคียฟและกรุงเคียฟเมืองหลวงโดยตรง ถัดมาวันอังคาร ถึงคิวเขตกันชนซูมี คาคีฟหรือคาคอฟ และยาวไปถึงเดเนโปเปตรอฟแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้กลาโหมรัสเซียประกาศยึดพื้นที่จากชายแดนรัสเซียเข้าสู่ซูมีได้กว่า สามสิบ ตารางกิโลเมตรแล้วนะคะ การเปิดใช้งาน TOS-หนึ่ง เอ ทำได้ เพราะต่อเนื่องจากการที่ใช้ในเคิร์ส และวันนี้ปลดปล่อยเคิร์สอย่างสมบูรณ์แล้วด้วย ฤทธิเดชของขีปนาวุธเพลิง อย่างเทอร์โมบาริก TOS หนึ่ง เอ เนี่ยโหดขนาดไหน กองกำลังเคียฟรู้รสชาติดี ใช้เมื่อไหร่ ราบเป็นหน้ากลอง รัสเซียใช้จำกัดเฉพาะพื้นที่ที่ไม่ใช่ชุมชน เดินหน้าบุกซูมีไปเรื่อย จนใกล้เมืองซูมี ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางของภูมิภาคซูมีด้วยนะคะ ใกล้เข้าไปแล้ว ปักธงที่ซูมีเมื่อไหร่ บุกทางบกถึงเคียฟก็ไม่ยาก เมื่อไม่มีการคุย วันนั้นอาจมาถึงเร็วกว่าที่เคียฟและนาโต้คาดก็เป็นได้ เพราะเกมศึกนี้ปูตินยังเป็นผู้กำหนดว่าจะปิดจ็อบเมื่อไหร่ที่รัสเซียได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเอง